สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้จ่าอ๊อฟศิลามีรถราคาถูกคุณภาพดีมานำเสนออีกเช่นเคย เบิ้งเอาเด้อจอดเทอร์เลอร์สูงเจินเทินอยู่นี่เด้อคันนี้ก็คือ Toyota Hilux Vigo ตัว Prerunner Smart Cab เครื่องยนต์ 2.5 VN Turbo 144 แรงม้า ปี 2011 นะครับ คันนี้ปี 2011 ราคา 200,000 นิดๆนะครับ 200,000 นิดๆเท่านั้นนะ คันนี้บอกเลยได้ความเดิมน็อตไม่ตีงน็อตไม่ขยับนะครับ มาดูมาชมเลยนะครับ ว่ารถเดิมๆน็อตไม่ตีงเป็นยังไงนี่คันนี้นะครับป๊าดงามอีหลีงามโพดงามโพงามอุบาทอุปโลเลยคันนี้นะครับอ่ะมานะ ย้ำกันอีกครั้งนะเนี่ยคันนี้จอดเทอร์เลอร์สูงเจินเทินอยู่นี่นะ Toyota Hilux Vigo ตัว Prerunner Smart Cab เครื่องยนต์ 2.5 VN Turbo 144 แรงม้านะครับ ปี 2011 นะ ปี 2011 ราคา 200,000 นิดๆนะครับ 200,000 นิดๆเท่านั้น ได้ความเดิมนะบอกเลยคันนี้ได้ความเดิมนะน็อตไม่ตีงน็อตไม่ขยับนะครับ มาดูส่วนหน้า ฝากระโปรงเดิมนะคันนี้ฝากระโปรงเดิมมีจมูกเป็นตัวอินเตอร์คูลเลอร์กระจังหน้าเดิมเรียกว่าโฉม smart นะคันนี้โฉม Smart Cab เครื่องนะครับเป็นเครื่อง VN Turbo 144 แรงม้า ไฟหน้าเดิมกันชนหน้าเดิมนะครับ สวยโคตรๆผมบอกเลยคันนี้นะ สวยโคตรๆน็อตไม่ตีงน็อตไม่ขยับได้ความเดิมนะ ยกสูงโรงงานนะครับ แคปเปิดได้ได้เครื่อง 2.5 นะครับคันนี้รถสวยพร้อมใช้งานนะเนี่ยซื้อไปใช้งานได้เลยนะครับ ประหยัดน้ำมันทนทาน ใครที่กำลังหาอยู่นะครับ ใครที่กำลังหารถกระบะยกสูงโรงงานแคปเปิดได้นะนี่ รีบมาจับจองจริงๆคันนี้นะครับ ช้าอดแน่นอนนะ สภาพนี้นะครับ สภาพนี้ 200,000 นิดๆนะ 200,000 นิดๆเท่านั้น ยกสูงโรงงานแคปเปิดได้ด้วยนะอ่ะมานะครับ เดี๋ยวให้ดูให้ชมเลยสภาพนะครับ มาดูกัน ว่าสภาพแต่ละส่วนนะครับ จะเป็นยังไงเราจะพาดูพาชมทีละส่วนที่สำคัญเลยนะมืดอีกแล้ว เดี๋ยวขอเปิดสองฝั่งหน่อยนะครับอ้ายเขาหมันย้ำคำย้ำแรง <laughs> นี่มานะมืดก็ดูนะครับ พาดูพาชมแบบนี้เลยรถของเรานะครับเนี่ย รถรับตัวเข้ามาใหม่นะครับ ให้ดูให้ชมก่อนใครเพื่อนเลย ดูภายในนะเนี่ยแคปเปิดได้นะครับ ขึ้นลงสะดวกสบาย ภายในดูงามอีดีครับผมเบาะหนังเนี่ยเบาะหนังสีครีมนะเบาะหนังสีครีม สะอาดสวยงามนะครับ ดูเลขไมล์ที่สำคัญเนี่ยคันนี้ไมล์น้อยด้วยนะไมล์แท้ด้วยไมล์แท้ได้หนิอีพออีแม่120,000ด้วยนะไมล์แท้120,000นะ คอนโซลเดิมนะครับคอนโซลเดิมเพลงเพราะแอร์หนาวเกียร์ธรรมดา 5 สปีดนี่ดูเลยนะ สวยมาก แผงประตูนะครับ แผงประตูเดิม บุด้านข้างเป็นหนังสีครีมกระจกไฟฟ้านะครับ ไฟฟ้าโรงงานใช้งานได้ปกติ เบาะแคปสวยสุดๆนี่พลาสติกยังไม่แกะเนี่ยเบื้องเอาตึงเป๊ะเลยนะเบาะหนังอย่างดีนะครับเบาะแคปเบาะหนังอย่างดีสีครีม พนักพิงเป็นหนังนะพนักพิงของเดิมโรงงานฝ้าเพดานสวยนะครับ ดูประตูแคป นี่เบิ้งเอานั่นแม่ป๊าดนี่นะครับสติกเกอร์ของเดิมโรงงานอยู่ครบดูน็อตแต่ละตัวนะเนี่ยเบิ้งเอาบ่ตัวกันอีหลีครับผมนั่นน็อตแต่ละตัวไม่ขยับไม่ตีงคิงนะน็อตไม่ตีงน็อตไม่ถอดน็อตไม่แกะเลยนี่อยู่จริงๆครับผมน็อตแต่ละตัวนี่เดิมนะไม่เคยแกะไม่เคยถอดน็อตไม่ขยับนี่คือสภาพแบบนี้นะต่อไปนะครับมาดูขอบประตูนี่ แกะดูเลยนะขอบยางขอบประตูนะครับเม็ดอาร์ครอยเว้ารอยบากของเดิมโรงงานอยู่ครบนะครับสบายใจหายห่วงได้เนี่ยรถอยู่สภาพนี้นะครับ เดิมๆแบบนี้นะใช้งานยาวๆผมบอกเลยเนี่ยถ้ารถเดิมแบบนี้นะครับรถไม่มีเฉียวไม่มีชนนะ รับประกันการันตีเลยนะ นี่ นะครับรถมือสองนะให้ได้สภาพคงเดิมมากที่สุดจะคุ้มผมบอกเลยนะเนี่ยคันนี้นะครับคันนี้ได้ความเดิมแท้ๆเลยนะน็อตไม่ขยับสักตัว คุ้มมาก 200,000 นิดๆนะคันนี้ 200,000 นิดๆนะครับอ่ะมาดูห้องเครื่องนะครับ นี่ห้องเครื่องดูเลย นี่สภาพห้องเครื่องยนต์นะเครื่องแห้งๆใสๆนะครับคันนี้เครื่องยนต์ดีเซลนะครับเครื่องยนต์ 2.5 VN Turbo 144 แรงม้านะครับเนี่ยประหยัดน้ำมันทนทานดูคานหน้าเลยคานหน้าโตโยต้านะต้องตัวใหญ่เมืองเกิ้งอย่างนี้นะผมย้ำเลยนะ <laughs> ต้องตัวใหญ่ๆเมืองเกิ้งเมืองเกิ้งอย่างนี้ <laughs> เม็ดอาร์คเนี่ยนะครับเม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบนะเนี่ยคานหน้านะครับเดิมมากตาไก่ฝั่งขวาเดิมเนี่ยนะดูเลยตาไก่นะ ฝั่งขวานะครับคานหน้าสัญลักษณ์ตัว R ของเดิมโรงงานคมกิ๊บเลยหม้อน้ำนะครับเนี่ยหม้อน้ำเดิมคานหน้าเดิมเม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบนะครับมาดู หม้อน้ำเนี่ยส่องไฟช่วยหน่อยนะครับมืดอีกแล้วนะเนี่ยดูนะจะมีฟองน้ำนะครับหม้อน้ำเดิมจะมีฟองน้ำอยู่ด้านข้างนะของโตโยต้านะครับนี่ตาไก่ฝั่งซ้ายเดิมนะคานหน้าฝั่งซ้ายนะครับสัญลักษณ์ตัว L อยู่ในวงกลมนะนี่ต้องอยู่แบบนี้นะครับดูแก้มซ้ายนะแก้มซ้ายนะเดิมน็อตไม่ขยับสักตัวดูเลยนะซุ้มซอกเดิมนะครับเบิ้งเอาป๊อนี่แม่เดิมคักเดิมเนี่ยอีพ่ออีแม่ข่อยบอกเลยนะคันนี้เดิมแท้นะ ดูเพจนะครับแผ่นเพจเดิมโรงงานนะนี่คันนี้เครื่องยนต์ 2.5 VN Turbo 144 แรงม้าปี 2011 นะคันนี้ปี 2011 แท้เลยนะครับดูน็อตนี่จุดขายดูเลยนี่จุดขายนะครับพูดนะป๊อนี่ไหมเบิ้งความเดิมครับผมเนี่ยขายความเดิมเลยคันนี้น็อตไม่ขยับน็อตไม่ตีงน็อตไม่ถอดน็อตไม่แกะนะครับน็อตฝากระโปรงเนี่ยนะไม่มีร่องรอยเลย ฝากระโปรงเดิมตะเข็บรอยเย็บของเดิมสติกเกอร์เดิมนะครับเนี่ย คันนี้คงสภาพเดิมจากโรงงานเลยเนี่ยเม็ดอาร์คแต่ละเม็ดแต่ละจุดของเดิมอยู่ครบนะครับโลโก้สัญลักษณ์ยี่ห้อโตโยต้าเนี่ยของเดิมโรงงานฝาเดิมฝาแท้ต้องมีนะเนี่ยย้ำเลยฝาเดิมฝาแท้ต้องมีนะครับ ต่อไปดูน็อตฝากระโปรงฝั่งขวาเนี่ยน็อตเดิมนะครับไม่แกะไม่ถอดน็อตไม่ตีงนี่คือสภาพแบบนี้นะน็อตไม่ตีงนะครับน็อตไม่ขยับ แก้มขวาเดิมปั๊มเบรก ABS มีให้พร้อมเลยคันนี้สวยมากเดี๋ยวติดเครื่องบาทที่นี่นะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์เด้อบาทนี้เด้อ นี่ ผู้อาหน้าป้าโทโอ้ยรถอย่างไม่ งามคักงามแน่เครื่องก็ดีพอยีแม่ข่อยเอ้ยนะครับนี่ฟังเลยนะครับ มาฟังด้วยกันฟังไปพร้อมกันนะ นี่ติดเครื่องแล้วนะครับ นี่ติดเครื่องแล้วนะ ฟังเลยไม่มีเสียงเคกเสียงสั่นนะครับ ย้ำกันอีกครั้งนะ เครื่องยนต์ดีเซล เครื่องยนต์ 2.5 VN Turbo 144 แรงม้านะครับ มาดูสภาพเครื่องนะ นี่ดูเลยคุณนะสภาพเครื่องแห้งๆนะครับ ไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะ สีแต้มสีมาร์กเนี่ยดูเลยซูมหน่อยผู้ช่วยเนี่ยซูมข้างในนะคุณนะ อยู่เดิมครบนะครับ สีแต้มสีมาร์กนะ อยู่ครบเลยของเดิมโรงงานนะครับเนี่ยรับประกันการันตีเครื่องดีไม่เคยแกะนะ วิธีตรวจสอบนะครับ เครื่องยนต์เนี่ยตรวจสอบเบื้องต้นดึงแส้ขึ้นมานะเนี่ยดึงแส้ขึ้นมานะครับ ไม่มีควันไม่มีไอ น้ำมันไม่มีกระเด็นบอกเลยรับประกันเครื่องดีมาก เครื่องดีช่วงล่างดีสีสันสวยงามนะครับรถพร้อมใช้งาน ราคาเบาๆ 200,000 นิดๆนะ 200,000 นิดๆเท่านั้นนะครับ คุ้มมากนะคันนี้ผมบอกเลย ใครได้คันนี้นะโคตรคุ้มดีกว่าไม่ใช่คุ้มธรรมดา <laughs> โคตรคุ้มนะครับอ่ะต่อไปมาดูส่วนนี้นะครับนี่กระบะ ขอบกระบะฝั่งขวาเนี่ยดูเลยส่องเข้าไปนะครับ จะเห็นนะเม็ดอาร์คนะครับเนี่ยเม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บของเดิมนะครับ อยู่ครบเลยไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะกระบะนะครับอ่ะมาดูต่อไปส่วนนี้นะครับแชสซี คันนี้ใส่บังโคลนให้อย่างดีผุนได้นี่ป๊าดแต่เจาะตรงนี้อยู่นะ เจาะให้ดูให้ขูดเลขแชสซีเดี๋ยว ง้างก่อนง้างก่อนอ้าวนั่นนะครับเบิ้งเอาบานี่พูดอ่ะนี่ส่องด้านล่างกดล่างนิดหนึ่งพูดนะเบิ้งเอาครับ เลขแชสซีเดิมคมกิฟเลยนะครับป๊าดเดินแมงงามอีหลีครับผมพูดอ่ะ ดูเลยนะครับนี่มาต่อไป มุดดูใต้ท้องนะครับ มุดดูใต้ท้องช่วงล่างแชสซีนะนี่ ดูสภาพใต้ท้องนะครับแชสซีเดิมสวยไม่มีดามไม่มีต่อนะ ไม่มีผุไม่มีก่อนนะครับ ไม่มีน้ำท่วมนะ รับประกันการันตี ดูล้อแม็กหน่อย ตัวนี้นะครับล้อแม็กเราใส่ลายรีโวนะแม็กเดิมของโรงงานโตโยต้านะครับ แต่เป็นลายของรีโวเราอัปเกรดนะ ขอบ 17 นะครับ ตัวนี้นี่ขอบ 17 นะ 265/65 ขอบ 17 ล้อแม็กลายรีโวอย่างดีเลยนะครับป้าดนี่ งามอีหลีครับ อ่ะต่อไปนะครับ เดี๋ยวดูส่วนท้ายเดี๋ยวเปิดรับแสงหน่อยมืดอีกแล้วนะครับ เปิดรับแสงนิดนึงเปิดไฟโชว์ก่อน นี่นะครับ มืดอีกแล้วเรา <laughs> อ่ะมาเนี่ยสีสันรอบคันสวยนะคันนี้เป็นสีเทาสีครีมนะครับ เป็นตัว Prerunner นะครับ ยกสูงโรงงาน มาดูส่วนท้ายนะครับ ส่วนท้ายนะตัวนี้เป็นรุ่นตัว E นะครับ เป็นรุ่นตัว E Elephant ปี 2011 คันนี้สวยมากกันชนท้ายนี่มีให้พร้อมนะครับ ฝาท้ายเดิมอ่ะมาดูกระบะแม็กไลเนอร์นะครับป้านี่ไหมพูดนะโอ้ยสะออนสะออน เบิ่งเอาเบิ่งเอานั่นไหมกระบะแม็กไลเนอร์นะครับของศูนย์โตโยต้าคนนี้เนี่ยของศูนย์โตโยต้าติดมาจากโรงงานเลยนะครับมาดูต่อไปนี่ขอบกระบะฝั่งขวานะครับขอบกระบะนี่ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบน็อตเดิมไม่ขยับไม่ตีงคิงนะสัญลักษณ์ AR ของเดิมโรงงานนะครับนี่ของเดิมคมกิ๊บเลยเม็ดอาร์คแต่ละเม็ดอยู่เดิมครบนะครับตัวนี้ฝาท้ายจะมีรอยเก็บสีนิดนึงนะจะมีรอยเก็บสีเพื่อความสวยงามนะครับแต่ตัว R ของเดิมยังมีร่องรอยอยู่นะเราแจ้งเลยนะครับ อันนี้ไม่เป็นไรอย่าซีเรียสนะครับเก็บสีเพื่อความสวยงามเท่านั้นนะมาดูฝั่งซ้ายนะครับเนี่ยเม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บของเดิมน็อตเดิมนะครับไม่ขยับไม่แกะไม่ถอดสัญลักษณ์ AL นี่ของเดิมโรงงานอยู่ครบนะครับเม็ดอาร์คบนล่างอยู่ครบนะนี่ฝาท้ายนะครับฝาท้ายมีรอยการเก็บสีนะตัว L ก็มีลางๆนะอันนี้นะครับเราแจ้งเรารายงานนะเราเก็บสีเพื่อความสวยงามนะครับให้เรียบร้อยนะรถมือสองนะครับอ่ะ ลอนกระบะนะครับล่องอูดลูดอูดลูดอูดลูดนะครับไม่มีซอดไม่มีทะลุนะ นี่เรารายงานกันแบบนี้นะครับรถของเรา งามคักงามแน่ครับเนี่ยนะครับ มุดดูใต้ท้องบ่านี่นะครับพูดนะยางอะไรมีให้พร้อมนะครับช่วงล่างดีแชสซีเดิมสวยเลยไม่มีดาไม่มีต่อแน่นอนนะครับ รถพร้อมใช้งานคันนี้นะครับใครหาอยู่นะตัวนี้รีบมาจับจองเป็นสีเทาสีครีมนะครับอ่ะมาต่อไปมาดูฝั่งซ้ายนะครับมาดูฝั่งซ้ายนะมาดูขอบกระบะฝั่งซ้ายนะนี่ต้องดูสองฝั่งนะขอบกระบะนี่ส่องเข้าไปนะครับจะเห็นนะเม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บของเดิมอยู่ครบนะครับสบายใจหายห่วงได้นะกระบะนะกระบะเดิมไม่เคยถอดไม่เคยเปลี่ยนดูภายในฝั่งซ้ายนี่แคปเปิดได้นะครับขึ้นลงสะดวกสบาย เบาะนะเอ้ยไม่ใช่แผงประตูซ้ายนะครับเป็นบุด้านข้างเป็นหนังสีครีมกระจกไฟฟ้านะครับคอนโซลเดิมนะแผงคอนโซลเดิมเบาะภายในเป็นเบาะหนังนะคู่หน้าเป็นหนังนี่สวยงามมากแอร์เย็นหนาวเพลงเพราะนะครับ นี่เบาะแคปเป็นเบาะหนังสีครีมพลาสติกยังไม่แกะพนักพิงเป็นหนังบุนะป้อนงามอีหลีครับผมอ่ะมาต่อไปนี่ สติ๊กเกอร์นะครับประตูแคปฝั่งซ้ายเดิมนะของเดิมอยู่ครบนี่น็อตนะครับน็อตประตูแคปฝั่งซ้ายไม่ขยับไม่ตีงเลยตัวบนตัวล่างนะน็อตเดิมไม่ตีงคิงนะครับโอ้ยงามอีหลีอีพออีแม่ข่อยเอ้ย <laughs> โอ้ย200,000 กว่าบาทได้สภาพนี้โคตรคุ้มบอกเลยขอบประตูซ้ายนะครับเม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บรอยเว้ารอยบากของเดิมอยู่ครบนะฮะนี่สบายใจหายห่วงได้เลยนะครับเนี่ย รถนะครับอยู่สภาพคงเดิมมากที่สุดเนี่ยเราจะใช้งานได้ยาวๆนะผมบอกเลย แล้วรุ่นนี้นะครับเครื่องยนต์ 2.5 VN Turbo ประหยัดน้ำมันทนทานนะเป็นรุ่นยอดนิยมเลยนะครับของเมืองไทยเราอ่ะต่อไปมุดดูใต้ท้องฝั่งซ้ายนะครับเนี่ย แชสซีฝั่งซ้ายเดิมนะครับ ไม่มีดามไม่มีต่อไม่มีผูกไม่มีก่อนนะ ไม่มีน้ำท่วมนะครับ รับประกันการันตี ต่อไปภาษี นี่ภาษีนะครับกุมภา68ผุนเนี่ยกุมภา68นะ ปีหน้าเลยภาษีนะครับ หลังคาเดิมสวยนะครับ สีสันสวยงามขอบตะเข็บรอยซีลรอยเย็บของเดิม รถพร้อมใช้งานบอกเลยคันนี้นะครับ รถพร้อมใช้งาน เครื่องช่วงล่างดีสีสันสวยงาม ราคาเบาๆนะ200,000นิดๆนะครับคันนี้200,000นิดๆเท่านั้น ในวีโก้นะครับ Vigo Prerunner ตัวยกสูงนะครับ ยกสูงโรงงาน cab เปิดได้นะ ป๊าดนี่ไหมได้เครื่อง VN นี่ประหยัดน้ำมันทนทานแน่นอนนะครับอ่ะมา <coughs> นี่นะครับนี่เป็นสภาพนะที่เราพาดูพาชมกันรายงานนะครับ ส่วนที่สำคัญนะ ย้ำกันอีกครั้งสำหรับคันนี้จอดเทอร์เลอร์สูงเจินเทิร์นอยู่นี่เด้อ Toyota Hilux Vigo ตัว Prerunner Smart Cab เครื่องยนต์ 2.5 VN Turbo 144 แรงม้า ปี 2011 นะครับ ปี 2011 ราคา 200,000 นิดๆ 200,000 นิดๆ เท่านั้น ใครที่ดูแล้วชอบที่ดูแล้วสนใจ โทรมาสอบถามได้เลยที่เบอร์ 0956698777 0956698777 หรือใครสะดวกมาดูรถสภาพจริงที่ร้านเราได้เลย ร้านเราอยู่ที่แยกเคียมห้วย แยกเคียมห้วย ทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะครับ ทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะสำหรับรีวิวนี้นะครับจ่าอ๊อฟศิลาขอฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณมากครับ